สวัสดีพี่น้อง fordfriend group ทุกคนนะครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะบอกหน่อยครับ วันนี้จะมาต่อต้านการนอนกลางคืนของพวกเราครับ อืม วันนี้จะจะบอกว่าการนอนกลางคืนนี่นอนก็ไม่หลับหรอกผีมาหลอกทุกคืนไหมเอาไหมล่ะอ่ะเออ นอนไม่หลับก็ไปดูหนังตามไปถึงตีหกโมงเช้าเลยนะถ้าไปถ้านอนไม่หลับละเออ พวกเราที่อยู่ทางเรานะครับ เราก็เปิดหนังอยู่ตามบายบายกันดีกว่านะครับ เราก็ไม่ต้องนอนกลางคืนเลย ทั้งคืนเลย เราก็ไม่ต้องไปนอน แล้วก็ชวนเพื่อนพาไปเที่ยว พาไปโน่นนี่นั่น ก็สบายกว่าแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเออวันนี้เราจะไปต่อต้านการนอนกลางคืนกับพวกเรานะครับ เพื่อ เพื่อปลุกระดมความสนุกไว้พวกเราภายในเวลากลางคืนทั้งคืนเลย แล้วจะแล้วจะออกความสนุกทุกคืน ฮ่าฮ่าฮ่าช่วงนี้เป็นช่วงสนุก ขอให้ทุกคนที่อยู่ในฝ่าย fordfriend group ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งนอนกลางคืนเด็ดขาด ไม่นั้นหมดสนุกแน่ วันนี้ เราก็เราก็นอนกลางวันไปแค่สองชั่วโมงก็พอละ จะได้ไม่ต้องไปนอนกลางคืนเมื่อให้เราหมดสนุกแล้ว <laughs> วันนี้เราก็จะมาบอกข่าวเรื่องข้อดีของการสนุกในกลางคืนก็คือ ไปเที่ยวเล่นในตรงข้างนอกได้ <laughs> ทั้งคืน เราก็ชวนพวกนี้พาไปนอนเล่นในโรงแรมสักพักหนึ่งนั่นแหละดีเลย ชวนไปกินข้าวที่นู่นที่ต่างประเทศ เอาไหมอ่ะ <laughs> อืมแล้วก็ แล้วก็ชวนพาไปซื้อของที่โลตัสไปก่อน ทั้งคืนเอาเลย วันนี้เราก็จะมาเที่ยวที่สนามเด็กเล่นทั้งคืนเลย นั่นแหละหนุกดีไหม ถ้าแบบนี้พาเพื่อนไปเล่นในบ้าน เล่นพร้อมกันจะได้สนุกนาน ไม่มีสิ่งใดรบกวน ไม่มีตัวไหนรบกวนทั้งสิ้น แบบนี้ ค่อยน่าสนุกหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ช่วงนี้นะ ถ้าใครอยากจะมาเล่นที่ บ้านในเวลากลางคืนทั้งคืนเลย ก็เชิญตามสบายเลย ฮ่าฮ่า แล้วใครจะนอนกลางคืนนะ ไม่ ใครนอนกลางคืนที่ มึง นอนอยู่อะ มึงกลับไปเปลี่ยนเป็นเวลานอนกลางวันสองชั่วโมงตั้งแต่ ตีตั้งแต่บ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็นนั่นแหละบ่ายเยอะถ้า ถ้าใครอยากจะนอนแล้วของมันเถอะ เออ เดี๋ยว ชวน เพื่อนไปด้วยดีกว่า ไปเที่ยว ที่ฮ่องกง เที่ยวที่ฝรั่งเศส บายบายแป๊บ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาบอกใหม่นะ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ